วันนี้เราได้มีมติร่วมกันที่จะ ขอยื่นอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 นะครับ เพื่อที่จะ ซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี เราต้องการเวลาที่จะอภิปรายเนี่ยอย่างน้อย 2 วัน ดังนั้นเนี่ยก็ คิดว่าเวลาที่เหมาะสมก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปก็คือในช่วง 3 4 5 เมษายนนะครับ ก่อนที่สภาจะปิดสมัยประชุม
หลักๆที่จะอภิปรายเนี่ยนอกจากเรื่องคุณทักษิณที่เรามีการเตรียมมาเพิ่มเติมประเด็นอะไรบ้าง
โอ้เมื่อกี้จริงๆต้องบอกว่าประเด็นหลักๆมีหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่องเมื่อกี้เรื่องนิติธรรมนิติรัฐเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ในหัวข้อนี้เนี่ยก็คงไม่ได้มีเฉพาะกรณีของคุณทักษิณอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกว่าประเด็นหลักเลยคือการเพิกเฉยต่อการ ดำเนินนโยบายตามที่ตัวเองได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ พรรคก้าวไกลจะประสานกับทุกพรรคเพื่อรวบรวมประเด็นนะครับ เพื่อที่จะมาจับกลุ่มในการอภิปรายและจัดสรรเวลาที่เหมาะสมร่วมกันนะครับ